มาพบพ้อกันคือเก่า หลังจากที่อ้ายทิดไปตกปลามาได้ตั้งแต่มื้อนั้นละ แต่ก็มีเวลาพักพี่น้องเอ้ย โพดว่ายากเวียกยากงานหลาย งานเพิ่นก็ถิ่มบ่ได้ งานเจ้าของก็ต้องเฮ็ด ไคแน่มื้อนี้ว่างแน่จักหน่อย ว่างแต่ภาคเช้ารอเฒ่าแก่มา ภาคบ่ายก็ต้องไปเฮ็ดงานให้เพิ่นคือเก่า เวลาเป็นเงินเป็นทองสิมานั่งหายใจถิ่มซื่อๆบ่ได้ ข้อยก็สิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเก็บเอา เซ็นหนึ่งสลึงหนึ่งก็เงินคือกัน เก็บเอาเบิดว่าแต่มันเป็นเงิน ป๊าด เบิ่งปลาค่อใหญ่แหม แล่ล้างทำความสะอาด ควักไส้ควักพุงมันออก อันนี้เนื้อปลาใน อ้ายทิดเอามาซอยสับๆไว้ให้ข้อย ค่อยๆเฮ็ดเด้ออ้าย มันสิถืกมือ ได้ปลามาก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังแน่ คิดหยังบ่ออก ขอคั้นส้มซะก่อน ไปเอาติบข้าวมาเปิดเบิ่ง ยังดีที่มีข้าวเหลืออยู่ปั้นหน่อยหนึ่ง ข้อยก็ยื้อเอาถ้วยมาจกข้าวใส่ อ้ายทิดฟักปลาให้ข้อยใกล้สิเสร็จแล้ว อ้ายสิไปแล้วเด้อแม่นางบาดนี้ มีการมาหยอกเฮาพร้อม ข้อยก็เลยถามว่า อ้าย อ้าย เจ้าบ่เห็นข้อยตั้งกล้องไว้บ่อ้าย เอ้า บ่ อ้ายบ่เห็น แล้วอ้ายทิดก็เดินจากไป ข้อยละเมื่อยหลาย เมื่อยนำเจ้าของพร้อม เมื่อยนำอ้ายทิดพร้อม จักสิไปหยังกะด้อกะเดี้ย แต่แนวกินเก่าก็ยังกินบ่เบิดอยู่ อ้ายสิไปยามเอากุ้งมาก้อยกินแลงว่าซั่น จะแม่นเจ้าหาแต่เวียกให้ข้อยเนาะอ้าย แต่ละมื้อแต่ละเว็น เวียกข้อยก็หลายพอแฮงแล้วแหม จักหน่อยเอากุ้งมา ข้อยก็สิได้ออกไปเลือกปลาน้อยกับกุ้งออกจากกันในบาดนี้ เวียกอันนี้ก็ยังบ่แล้วอยู่ โอ้ย ข้อยละเมื่อย หันมาเบิ่งเนื้อปลาที่อ้ายทิดเฮ็ดไว้ให้ ปลาโตบักใหญ่ฟักออกมาได้เนื้อตั้งบักหลาย ข้าวเหนียวจกออกมาแช่น้ำไว้ แล้วก็เอากระเทียมมาตำ ใส่หน่อยใส่หลาย ข้อยกำลังกะปริมาณเบิ่ง เมื่อตำเสร็จแล้ว ก็ยื้อเอาบ่วงมาควัดเอากระเทียมที่ติดอยู่ในสากออก ส่วนผสมพร้อมแล้ว ก่อนสิลงมือคั้นก็ไปล้างมือจักหน่อย แล้วก็ยื้อเอากระปุกเกลือมา ใส่บ่วงควัดกระเทียมนั่นล่ะ ตักเกลือลงไปจักบ่วงเคิ่ง ค่อยๆใส่ซะก่อน ใส่หลายมันสิเค็มแก้บ่ได้ มันสิบ่เค็มบ่ล่ะแม่นาง คือขาวอากลากอยู่แท้ หลังจากนั้นก็จกเอากระเทียมที่อยู่ในครกใส่ลงไป ผงชูรสห่อใหญ่ๆเอามาโรยใส่ ใส่หลายๆโลดมันจั่งแซ่บ แล้วข้อยก็สิลงมือคั้นเด้บาดนี้ หมู่เจ้าอย่าเว้าให้ข้อยเด้อว่าเป็นหยังคือบ่ใส่ถุงมือ มันบ่คักแหม มันบ่คักคือเฮาใส่มือเปล่าคั้น แบบนี้ข้อยได้สัมผัสเนื้อปลาไปนำ ว่าเนื้อปลาที่ข้อยคั้นมันได้ที่หรือยัง พอคั้นไปได้สักพักเนื้อปลาเริ่มเปลี่ยนสี ข้อยก็สิซาวเอาข้าวเหนียวที่แช่น้ำไว้ใส่ลงไป เอาแต่เม็ดข้าวเด้อ น้ำบ่เอา ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปครบแล้ว ยาวเด้บาดนี้ คั้นโดนๆ ยาวไป คั้นเนื้อปลามาได้ดนเติบ เนื้อปลาเริ่มเปลี่ยนสีเหนียวตุ้ยๆ สู้มือแล้ว ข้อยก็สิจัดการตีมันก่อนจัก 3-4 บาด โทษฐานที่มันเฮ็ดให้ข้อยคั้นโดน เดี๋ยวให้ข้อยไปล้างมือก่อนแล้วสิหากระปุกมาใส่ ไปซอกหากระปุกได้มาอันหนึ่ง แต่มันบ่มีฝา เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ แม่นางคำแป้งไปซอกหาอุปกรณ์มาเสริม ได้กล่องอีหยังมาบางอย่าง แล้วก็เอากระปุกไปล้างทำความสะอาดใหม่ ซิดให้มันสะเด็ดน้ำจักหน่อยก่อน ยังบ่แห้งพอ เดี๋ยวข้อยไปซอกหากระดาษทิชชู่มาเช็ดอีก กระปุกพร้อมแล้ว แม่นางก็ได้ควัดเอาเนื้อปลาที่อยู่ในซามใส่ลงไปในกระปุก เสร็จแล้วก็จัดระเบียบสังคมมันจักหน่อย พอปรับพื้นที่ได้แล้ว เดี๋ยวให้ข้อยไปล้างมืออีกก่อน แม่นางคำแป้งไปดึงเอาถุงมาอันหนึ่ง สิเอามาปิดหน้ามันไว้เพื่อบ่ให้อากาศเข้า หลังจากนั้นก็หยิบเอากล่องอีหยังบางอย่างขึ้นมา นี่ละ อันนี้ละ ข้อยสิเอามาใส่แทนฝากระปุก มันคือจีกยากจีกซาแท้ล่ะ ดึงออกมาโลดแล้วก็ปิดกระปุกหุ้มไว้ เอาอีกจักชั้นก่อนน่ะ ยังบ่คักใจอยู่ ย้านอากาศมันแล่นเข้าไปหั้นนะ ก็เลยสิปิดหลายชั้นแหน่จักหน่อย เมื่อเสร็จแล้ว ข่อยก็สิหาบ่อนไว้เด้อบาดนี้ นี่ล่ะ เอาไว้เทิงหัวนี่ล่ะ ฝากไว้ก่อนเด้อ อีกจัก 3 มื้อจั่งสิมาเปิดเบิ่ง เฮ็ดเวียกแล้วกำลังสิเมี้ยนสิ่งเมี้ยนของ แม่นาง แม่นาง อ้ายมาแล้ว เอาอีกแล้ว ข่อยเมื่อยอีกแล้ว แล่นออกมาหน้าบ้าน อ้ายทิดเพิ่นไปยามลอบมา ได้กุ้งฝอยกับปลาน้อยผสมกัน บ่ได้อยู่ได้เซาง่ายดอกข่อยนี่ แต่ก็ไคแน่ที่ได้มาบ่หลาย อากาศมันเริ่มหนาวแล้วก็เลยบ่หมาน ดีแล้วล่ะ ดีแล้ว ข่อยสิได้บ่เมื่อยหลาย อันนี้ก็คือเหยื่อที่อ้ายทิดเอาไปล่อกุ้ง มีข้าวสวยแล้วก็ข้าวคั่ว อีหยังอีกบาดนี้ข่อยก็ลืมแล้ว อ้าย อ้าย ข่อยว่าเจ้าไปนอนซะไป นั่งเมาะๆแมะๆอยู่เฮือนอยู่ซานแน่ ข่อยเมื่อยแล้วได๋นี่ แล้วอ้ายทิดก็ส่งเอาซามกุ้งมาให้พวกข่อยเลือก ก็สิได้ประมาณนี้ อันนี้ปลาซิวน้อยแยกออกมาแล้ว สิพอหมกบ่บุ ใส่ผักหอมบั่วหลายๆ เอาเนาะ จั่งพอกันกิน อวยมาทางนี้มาเบิ่งกุ้งก่อนนะ ได้อยู่ได้พอกินอยู่ หลังจากที่เลือกกุ้งฝอยกับปลาซิวน้อยออกจากกันแล้ว ข่อยขอโตก่อนเด้อบาดนี้ จบแยกย้ายจ้า